วิธีการกดบัตรโดยสารรถไฟฟ้าแบบไม่ต้องใช้เงินสดนะคะ แค่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็พอค่ะ ที่ตู้กดบัตรโดยสารนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกสถานีค่ะทิวลิปจะไปสะพานควายนะคะ กดขยายขึ้นมาหนึ่งทีก่อน แล้วก็จิ้มไปเลยค่ะ กดสะพานควาย จากนั้นด้านข้างอะค่ะ ก็จะให้เราเลือกจำนวนบัตรนะ มากี่คนก็เลือกตามนั้นได้เลยค่ะ ราคา สิบเจ็ด บาทนะคะ จากสถานีห้าแยกลาดพร้าวไปสะพานควายค่ะ สามารถกดชำระด้วย คิว อาร์ Code ได้กดไปเลย เวลาจ่ายเนี่ยสามารถจ่ายผ่าน Rabbit Line Pay ได้นะคะ หรือว่าถ้าจ่ายผ่านแอปธนาคารเนี่ยให้กดเป็น Thai คิว อาร์ Payment ค่ะ หรือว่าเราจะจ่ายเงินสดก็ได้นะคะ นี่ใส่ธนบัตรตรงนี้นะคะ สามารถรับเหรียญได้ด้วยหยอดเหรียญตรงนี้นะคะ แต่ทิวลิปเนี่ยจะไม่ใช้เงินสดนะคะ เข้าแอปธนาคารก่อนเลย พอเข้ามาที่แอปธนาคารนะคะ ให้เรากดสแกนจ่ายค่ะ ปุ๊บ อ่ะขึ้นมาอย่างนี้ กดสแกนจ่ายไปเลย แบบนี้ อ่ะแล้วก็กดต่อไปกดจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยค่ะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวบัตรจะออกมา ดูนะคะ นี่ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้บัตรโดยสารรถไฟฟ้าแล้วล่ะค่ะ พอเข้ามาเราต้องใช้บัตรแตะตรงนี้ แตะไปปั๊บ แล้วก็เข้ามาเลย สำหรับผู้สูงอายุนะคะทิวลิปแนะนำให้ใช้ลิฟต์ค่ะ ที่สถานีเนี่ยจะมีลิฟต์บริการอยู่นะคะ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่คนไหนเนี่ยที่เคยลองใช้บริการแล้วกดตู้โดยสารอัตโนมัติแล้วเนี่ยมาบอกทิวลิปด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิเอาเลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ